AV-8B Harrier II คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่โจมตีภาคพื้นดินที่มีความสามารถพิเศษไม่เหมือนใคร เพราะมันสามารถขึ้นลงได้ในแนวดิ่งหรือระยะสั้น หรือที่เรียกว่า V/STOL Vertical Short Take Off and Landing ความสามารถนี้ทำให้ Harrier II กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่มีความยืดหยุ่นสูง สามารถปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่ไม่มีรันเวย์ยาวได้ เช่นบนเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก ฐานบินชั่วคราว หรือแม้กระทั่งลานจอดที่ดัดแปลงจากถนนทั่วไป จุดกำเนิดของ Harrier II เริ่มต้นจากความต้องการของกองทัพเรือและนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ที่มองหาเครื่องบินโจมตีที่สามารถทำงานได้ทั้งในทะเลและบนบก รวมถึงมีความคล่องตัวเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินในสนามรบ โครงสร้างของ AV-8B Harrier II ได้รับการพัฒนามาจากรุ่นแรกของ Harrier ที่อังกฤษออกแบบในช่วงทศวรรษ 1960 ซึ่งตอนนั้นเป็นการปฏิวัติแนวคิดการบิน เพราะก่อนหน้านั้นเครื่องบินไอพ่นต้องการรันเวย์ยาวหลายร้อยเมตรเพื่อขึ้นและลง แต่ Harrier ใช้เทคโนโลยีหัวฉีดหมุนได้ Vectoring Nacelle ทำให้ทิศทางแรงขับของเครื่องยนต์ถูกปรับเพื่อยกตัวขึ้นตรงๆ หรือเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ตามต้องการ สำหรับ AV-8B Harrier II นั้นเป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างบริษัท McDonnell Douglas ของสหรัฐอเมริกาและ British Aerospace ของสหราชอาณาจักรโดยเริ่มโครงการในช่วงปลายทศวรรษ 1970 และนำเข้าประจำการในช่วงต้นทศวรรษ 1980 ตัวเครื่องของ Harrier II ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ใช้โครงสร้างคอมโพสิตเพื่อเพิ่มความทนทานต่อแรงกดและแรงกระแทกขณะลงจอดในพื้นที่จำกัด ปีกมีลักษณะเป็นปีกตรง Straight Wing พร้อมจุดแขวนอาวุธหลายตำแหน่งที่สามารถบรรทุกทั้งระเบิดนำวิถี จรวดอากาศสู่พื้นและอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ รวมถึงปืนกล GAU-12 U Equalizer ขนาด 25 มิลลิเมตร ที่ติดใต้ลำตัวเพื่อสนับสนุนการโจมตีใกล้ชิด การใช้ปืนนี้ทำให้ Harrier II มีศักยภาพในการทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ หัวใจของความสามารถ V/STOL อยู่ที่เครื่องยนต์ Rolls-Royce Pegasus ซึ่งให้แรงขับมหาศาลและสามารถหมุนหัวฉีดทั้ง 4 ตำแหน่งไปยังมุมที่ต้องการ นักบินสามารถปรับแรงขับเพื่อให้เครื่องบินลอยอยู่กับที่ เหินขึ้นตรงๆ หรือเร่งเข้าสู่ความเร็วสูงได้ในเวลาอันสั้น ระบบนี้ต้องการทักษะการควบคุมสูงมาก เพราะการบินแนวดิ่งทำให้เครื่องต้องรักษาสมดุลทุกทิศทาง นักบิน Harrier จึงผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นเพื่อให้คุ้นเคยกับการควบคุมแรงขับและการใช้คันบังคับพร้อมกัน ในพานกิจการรบ Harrier II ถูกออกแบบให้ทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินหลักของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา สามารถสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นได้อย่างใกล้ชิด Close Air Support CAS โจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์และปฏิบัติการต่อต้านยานเกราะจุดเด่นคือมันไม่ต้องพึ่งฐานบินใหญ่ เพราะสามารถขึ้นลงจากเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก เช่นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งเรือจู่โจมสะเทินน้ำสะเทินบก Amphibious Assault Ship ทำให้การเคลื่อนย้ายกำลังทางอากาศมีความยืดหยุ่นและรวดเร็วมากขึ้น AV-8B Harrier II มีบทบาทสำคัญในหลายสมรภูมิเช่นสงครามอ่าวเปอร์เซีย 1991 ซึ่งในปฏิบัติการ Desert Storm Harrier II ใช้ความสามารถขึ้นลงในพื้นที่จำกัดเพื่อลดเวลาในการปฏิบัติการ และสามารถโจมตีเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพภูมิประเทศที่ซับซ้อน นอกจากนี้ Harrier II ยังมีบทบาทในสงครามอิรักและอัฟกานิสถาน โดยสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นและทำลายฐานที่มั่นของศัตรูอย่างต่อเนื่อง ด้านสมรรถนะ Harrier II สามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ 1,065 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีปฏิบัติการราว 555 กิโลเมตร และบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 4,000 กิโลกรัม จุดที่นักบินต้องคำนึงมากที่สุดคือการจัดการน้ำหนักและแรงขับ เนื่องจากการขึ้นลงในแนวดิ่งต้องใช้เชื้อเพลิงมากกว่าปกติ การวางแผนภารกิจจึงต้องคำนวณระยะทางกับน้ำหนักบรรทุกอย่างรอบคอบ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ Harrier II ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยตลอดช่วงการใช้งาน โดยรุ่นล่าสุดอย่าง AV-8B บวกได้ติดตั้งเรดาร์ AN/APG-65 แบบเดียวกับ F/A-18 Hornet ทำให้สามารถใช้ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ AIM-120 AMRAAM และเพิ่มขีดความสามารถการรบกลางอากาศได้ดียิ่งขึ้น รวมทั้งระบบกล้อง FLIR Forward Looking Infrared และระบบเลเซอร์สำหรับการชี้เป้าหมาย ซึ่งช่วยให้โจมตีได้แม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน หนึ่งในภาพจำของ Harrier II คือท่าการขึ้นลงแนวดิ่งที่น่าตื่นตา นักบินจะค่อยๆเพิ่มแรงขับแล้วปรับหัวฉีดไปที่มุม 90 องศาเพื่อให้เครื่องลอยขึ้นตรงๆ เสียงเครื่องยนต์จะดังสนั่นและแรงลมจากหัวฉีดจะพัดฝุ่นหรือไอทะเลกระจายรอบตัว เมื่อขึ้นสูงพอนักบินจะค่อยๆหมุนหัวฉีดไปด้านหลังเพื่อเร่งความเร็วไปข้างหน้า และในตอนลงจอดก็ทำกลับกันลดความเร็วและหมุนหัวฉีดลงเพื่อค่อยๆลดระดับ แม้จะมีความสามารถเฉพาะตัวสูงแต่การบำรุงรักษา Harrier II ถือว่ามีความซับซ้อนและใช้ทรัพยากรมาก เครื่องยนต์ Pegasus ต้องการการตรวจสอบอย่างละเอียดเนื่องจากการทำงานในโหมดแนวดิ่งทำให้เกิดความร้อนและแรงดันสูงในโครงสร้างมากกว่าปกติ อย่างไรก็ตามความสามารถที่ได้กลับมาก็คุ้มค่ากับการลงทุน เพราะมันสามารถปฏิบัติการได้แม้ในสถานการณ์ที่เครื่องบินทั่วไปไม่สามารถทำได้ กองทัพที่ใช้ Harrier II นอกจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษแล้วยังมีอิตาลีและสเปนที่ประจำการรุ่นนี้บนเรือบรรทุกเครื่องบินของตน ปัจจุบันแม้ Harrier II จะเริ่มถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง F-35B Lightning II ที่มีความสามารถ V/STOL เช่นกันแต่หลายประเทศยังคงใช้ Harrier II เพราะมันยังคงทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นกำลังสำคัญในยุทธวิธีเฉพาะทาง ในแง่ยุทธศาสตร์ AV-8B Harrier II ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินโจมตี แต่เป็นสัญลักษณ์ของความคิดสร้างสรรค์ทางวิศวกรรมการบิน มันแสดงให้เห็นว่าด้วยเทคโนโลยีและการออกแบบที่ชาญฉลาด เราสามารถสร้างเครื่องบินที่ตอบโจทย์การรบในพื้นที่จำกัดได้อย่างแท้จริง ความสามารถขึ้นลงในแนวดิ่งทำให้ Harrier II มีความสำคัญต่อภารกิจทางทหารแบบเคลื่อนที่เร็ว การสนับสนุนกำลังพลในแนวหน้าและการสร้างความเหนือชั้นเชิงยุทธศาสตร์ในสนามรบ ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีขององค์การปฏิบัติการ Harrier II ได้พิสูจน์ตัวเองในหลายสงครามได้รับการยกย่องจากนักบินและทหารภาคพื้นว่าเป็นตาของทัพบกและมือของทัพอากาศ เพราะมันสามารถปรากฏตัวได้แทบทุกที่และทุกเวลา ช่วยเหลือหน่วยรบในสถานการณ์คับขัน และทำให้ศัตรูไม่สามารถคาดเดาทิศทางการโจมตีได้ง่ายๆ ถึงแม้ว่าหนึ่ง Harrier II จะถูกปลดประจำการอย่างสมบูรณ์แต่มรดกทางวิศวกรรมและยุทธวิธีของมันจะยังคงอยู่ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคต ความยืดหยุ่นความทนทานและความสามารถที่ไม่เหมือนใครทำให้ Harrier II เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ถูกจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร AV-8B Harrier II คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่โจมตีที่โดดเด่นที่สุดในโลก เป็นเครื่องบินที่มีความสามารถพิเศษที่หาได้ยากในวงการการบินทหาร นั่นคือการขึ้นลงในแนวตั้งหรือในระยะสั้น ซึ่งถูกเรียกว่า V/STOL หรือ Vertical Short Takeoff and Landing ความสามารถนี้ทำให้ Harrier II สามารถปฏิบัติภารกิจจากสถานที่ที่เครื่องบินรบทั่วไปไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นลานบินขนาดเล็กดาดฟ้าเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือแม้กระทั่งบนถนนสายตรงในพื้นที่ปฏิบัติการ การออกแบบนี้ทำให้ AV-8B เป็นอาวุธทางอากาศที่ทรงพลังและมีความยืดหยุ่นสูง ต้นกำเนิดของ Harrier II มาจากการพัฒนารุ่นแรกคือ Hawker Siddeley Harrier ของอังกฤษในทศวรรษ 1960 ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่โจมตีลำแรกของโลกที่สามารถขึ้นลงในแนวตั้งได้โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาว จากนั้นในช่วงปลายทศวรรษ 1970 สหรัฐอเมริกาจึงเริ่มโครงการพัฒนารุ่นที่ทันสมัยขึ้นโดยร่วมมือกับ British Aerospace เพื่อสร้าง Harrier II ที่มีสมรรถนะสูงกว่าเดิมโครงสร้างที่แข็งแรงขึ้นน้ำหนักบรรทุกอาวุธมากขึ้นและระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่าเดิม หัวใจสำคัญของ AV-8B Harrier II คือเครื่องยนต์ Rolls-Royce Pegasus ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบเทอร์โบแฟนที่ติดตั้งหัวฉีดแรงขับหมุนได้ ทำให้สามารถเปลี่ยนทิศทางของแรงขับจากไปข้างหน้าเป็นลงด้านล่างได้อย่างรวดเร็ว เพียงแค่เลื่อนคันบังคับนักบินก็สามารถเปลี่ยนจากการบินไปข้างหน้าเป็นการลอยนิ่งในอากาศ หรือแม้กระทั่งถอยหลังในบางสถานการณ์ ความสามารถนี้ไม่เพียงแค่ช่วยในการขึ้นลงแนวตั้ง แต่ยังช่วยให้นักบินสามารถใช้ยุทธวิธีเฉพาะตัว เช่น whipping หรือการเบี่ยงทิศแรงขับในระหว่างการรบกลางอากาศ เพื่อเปลี่ยนทิศหรือความเร็วอย่างรวดเร็ว ทำให้ศัตรูคาดเดายาก โครงสร้างของ Harrier II ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเมื่อเทียบกับรุ่นแรก ตัวเครื่องทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาและแข็งแรงเพื่อลดน้ำหนักและเพิ่มความทนทาน ปีกถูกขยายและปรับรูปทรงให้สามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ช่องเก็บอาวุธใต้ปีกทั้ง 6 จุดและใต้ลำตัว 1 จุดสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ตั้งแต่จรวดนำวิถีอากาศสู่อากาศ AIM-9 Sidewinder จรวดอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick ระเบิดนำวิถีแบบเลเซอร์ไปจนถึงระเบิดธรรมดาและกระสุนแบบคลัสเตอร์ ปืนกล GAU-12 Equalizer ขนาด 25 มิลลิเมตร ที่ติดใต้ลำตัวสามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและมีอำนาจทำลายสูง เหมาะสำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน สมรรถนะการบินของ AV-8B นั้นน่าประทับใจแม้ความเร็วสูงสุดจะไม่เท่าเครื่องบินขับไล่เหนือเสียงรุ่นอื่น แต่ Harrier II สามารถเร่งความเร็วได้ถึงแมค 0.9 และมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ 300 ไมล์ทะเลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ การขึ้นลงในพื้นที่จำกัดช่วยให้ Harrier II ปฏิบัติภารกิจได้แม้ในพื้นที่ซึ่งสนามบินถูกโจมตีหรือไม่มีรันเวย์ที่พร้อมใช้งาน ซึ่งนี่คือข้อได้เปรียบสำคัญในการรบสมัยใหม่ นักบิน Harrier II ต้องผ่านการฝึกพิเศษเพื่อควบคุมเครื่องในโหมด VTOL การบังคับให้ลอยตัวในอากาศนั้นต้องใช้ทักษะและความแม่นยำสูงมาก เพราะการเปลี่ยนแปลงของแรงขับเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เครื่องเสียการทรงตัว การขึ้นลงในแนวตั้งต้องคำนึงถึงน้ำหนักของอาวุธ เชื้อเพลิง และสภาพอากาศ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีผลต่อแรงยกของเครื่องยนต์ Pegasus อย่างมากความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้เครื่องตกกระแทกพื้นได้ Harrier II ถูกใช้งานอย่างกว้างขวางโดยกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐ USMC และถูกนำไปใช้ในสงครามสำคัญหลายครั้ง เช่นสงครามอ่าวเปอร์เซียปี 1991 ที่ Harrier II ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำจากระยะใกล้และการสนับสนุนทางอากาศใกล้ชิด CAS แก่กองกำลังภาคพื้นดินในปฏิบัติการเหล่านี้ Harrier II สามารถปฏิบัติการจากเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ชั้นทราวาและวาสหรือจากฐานปฏิบัติการชั่วคราวในทะเลทราย ทำให้สามารถสนับสนุนภารกิจได้ต่อเนื่องและยืดหยุ่นกว่าการใช้เครื่องบินรบแบบดั้งเดิม อีกหนึ่งคุณสมบัติที่ทำให้ Harrier II มีคุณค่าในยุทธวิธีสมัยใหม่คือความสามารถในการกระจายความเสี่ยง เนื่องจากไม่จำเป็นต้องมีสนามบินหลักเพียงแห่งเดียว เครื่องบินสามารถกระจายไปยังฐานเล็กหลายแห่ง ทำให้ศัตรูยากต่อการโจมตีปิดล้อมทั้งหมดในครั้งเดียว ความสามารถนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วในปฏิบัติการของ NATO และ USMC ในหลายสมรภูมิ แม้ว่า AV-8B Harrier II จะมีข้อได้เปรียบมากมายแต่ก็มีข้อจำกัดเช่นกันเครื่องยนต์ Pegasus มีความซับซ้อนและต้องการการบำรุงรักษาสูง ค่าใช้จ่ายในการดูแลเครื่องและการฝึกนักบินก็สูงกว่าปกติ นอกจากนี้ Harrier II ยังมีความเร็วและอัตราไต่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่อย่าง F A18 หรือ F-35B ซึ่งต่อมาถูกออกแบบมาแทนที่ Harrier ในหลายกองทัพในปัจจุบัน F-35B Lightning II กำลังเข้ามารับช่วงต่อภารกิจจาก Harrier II ในกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐด้วยเทคโนโลยี stealth และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัยกว่า อย่างไรก็ตาม Harrier II ยังคงถูกจดจำว่าเป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมการบินที่ผสมผสานความยืดหยุ่นและพลังการโจมตีได้อย่างลงตัว เป็นเครื่องบินที่เปลี่ยนวิธีการคิดเกี่ยวกับสนามรบทางอากาศ และพิสูจน์แล้วว่าการมีความสามารถขึ้นลงในแนวตั้งสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ได้จริงภาพลักษณ์ของ Harrier II ในสมรภูมิทั่วโลก เป็นภาพของเครื่องบินที่โฉบลงจากฟ้า ยิงอาวุธอย่างแม่นยำ และทะยานขึ้นจากพื้นที่เล็กๆ ท่ามกลางฝุ่นควันนั่นคือสิ่งที่ทำให้มันเป็นตำนาน และแม้ว่าในอนาคตจะถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่เรื่องราวของมันจะยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์การบินทหารไปอีกนานแสนนาน